โคตรสุดยอดไปเลย ทีมชาติไทยคว้าแชมป์โลกครับ โค่นบราซิลพลิกนรกตะลึงสายตาชาวโลกล่ะครับ โอ้โห แบบนี้ต้องยกนิ้วให้ ขณะที่ช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่แข่งวันนี้แล้ว พร้อมเปิดสูตรทะลวงประตูติมอร์ในการชิงแชมป์อาเซียน สร้างเกมรุกยิงถล่มนัดแรก อิชิอิคาดมีเฮ ร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วน FIFA World Ranking ช้างศึกในการแข่งขันครั้งนี้รับรองโดย FIFA เรียบร้อยเป็น A-Match ดีที่สุดไทยจะอยู่ที่เท่าไหร่ขึ้นกี่อันดับพุ่งหรือไม่ แต่หากพลาดน่าสนใจร่วงเยอะไหม ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับ สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้นะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวดีกันก่อนเลยดีกว่านะครับต้องบอกเลยนะครับว่าโอ้โห ทีมชาติไทยของเราเนี่ยในการแข่งขันเทคบอลเนี่ยหลายคนก็ได้ติดตามดูนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีแข่งอีกแล้วนะฮะแต่ต้องบอกว่าแชมป์โลกเทคบอลเนี่ยล่าสุดเลยจุฑาทิพย์กันทะธงผงาดคว้าแชมป์นะในประเภทหญิงเดี่ยวที่เวียดนามรอบชิงชนะเลิศนะครับเจอกับบราซิลฟอนเตสคิมิเนสนะครับแล้วนี่คือแบบวินาทีแห่งชัยชนะตอนแรกเราแพ้ไปก่อนนะในเซตแรกนะครับโอ้โหคือแพ้ไปก่อนเซตแรกแล้วเรากลับมาได้นะครับสองเซตรวดเลยและชนะไปสองต่อหนึ่งเซตคือสิบต่อสิบสอง สิบสองต่อสิบและสิบสองต่อเก้าล้างแค้นที่เคยเจอนะครับที่เคยแพ้มานะได้รองแชมป์แต่ว่าตอนนี้เนี่ยกลับมาคว้าแชมป์โลกได้อย่างยิ่งใหญ่สุดยอดตะลึงสายตาชาวโลกแล้วครับดูดิครับคนดูเนี่ยดูเต็มเลยนะเออต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าต่างชาติก็ชอบนะครับนักกีฬาไทยในการแข่งขันชนิดนี้เพราะว่ามันมีแบบลีลาฟาดนู่นฟาดนี่นะครับแล้วก็ถือว่าแพรวๆพอสมควรที่สำคัญนี่โค่นบราซิลมันเป็นอะไรที่สะใจสุดๆไปเลยนั่นเองนะครับขณะเดียวกันนะครับพามาดูทีมชาติไทยชุดใหญ่กันต่อเลยวันนี้แข่งแล้วนะครับเจอกับติมอร์แล้วครับคือต้องบอกว่ารับรองโดย FIFA International A-Match นะครับก็เลยเพิ่มความสำคัญและที่สำคัญเนี่ยมันก็ยังมี วี เอ อาร์ รองรับนะครับตั้งแต่ก่อนทัวร์นาเมนต์จะเริ่มแล้วก็มีการพูดคุยเรื่องนี้มาซาทาดะอิชิอิครับวางแผนแล้วครับจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วตั้งแต่การแถลงข่าวนะเขาบอกว่าไม่ได้สำคัญนะครับว่าเป็นนักเตะไทยนักเตะลูกครึ่งหรือใครก็แล้วแต่เขาไม่ได้สนนะครับเพียงแต่ว่าอยากจะให้เล่นเข้าระบบให้ได้มากที่สุดนั่นเองโอ้โหแต่ต้องบอกนะอากาศหนาวครับนี่โอ้ยนักเตะทีมชาติไทยนะต้องมา warm up ร่างกายแล้วครับเพราะว่ามันเย็นมากจากวันก่อนนี่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองวันนี้เหลือสิบแปดองศาแล้วเดี๋ยวช่วงแข่งอ่ะสองทุ่มผมว่ามีสิบเจ็ดให้เห็นนะเอาจิ นะฮะคืออากาศสบายถ้าอากาศสบายอย่างเงี้ยบอกได้เลยนะครับทีมชาติไทยขยี้ <laughs> ทีมชาติไทยขยี้เพราะว่าถ้าอากาศแบบกลางๆ สิบห้าถึงยี่สิบ อย่างนี้เนี่ยโอ้โหสบายนักเตะทีมชาติไทยเลยนะครับแต่ว่าก็ต้องดูเรื่องของสภาพร่างกายด้วยนะกลัวว่าจะป่วยเห็นหลายๆคนมาเนี่ยกอดอกหนาวกันเลยนะครับ อืมนะฮะแล้วก็แต่ว่านักเตะลูกครึ่งนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะผมว่าน่าจะปรับตัวได้เร็วไม่ว่าร้อนหรือหนาวเนี่ยก็คุ้นเคยกับสภาพอากาศดีนะครับแต่นี่ก็ลงฝึกซ้อมมื้อสุดท้ายนะครับโหแต่ว่าก็เนี่ยฮะสภาพบรรยากาศในสนามนี่อาจจะสเตเดียมอาจจะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะมันดูเก่าๆสักนิดนึงนะครับแต่เอาละนะยังไงก็แข่งไปก่อนนะครับนี่ก็ไม่ใช่บ้านติมอร์ที่แท้จริงไงเพราะมันเตะที่เวียดนามนะครับเขาก็อำนวยความสะดวกนะครับขณะที่ทีมชาติไทยก็ถือว่าเป็นเกมเยือนนี่แล้วโค้ช <laughs> โอ้ยโค้ชสตาฟนี่ยังต้องมายกแบกแบกเองเหรอครับแบกโกเองนะครับสุดยอดนะสตาฟแบกโกเองเออส่วนนักเตะทีมชาติไทยครับ warm up ร่างกายนะเออก็เก็บภาพบรรยากาศเนี่ยสิบห้านาทียี่สิบนาทีก่อนการลงเอ่อรายละเอียดนิดๆหน่อยๆแต่วันสุดท้ายส่วนมากก็เป็นซ้อมไม่เยอะนะครับคือซ้อมมาหมดแล้วนะครับอิชิบอกว่าเดี๋ยวจะปิดแบบนี้เนี่ยก็แค่นัดแรกเท่านั้นนะครับส่วนนัดต่อไปเนี่ยก็จะซ้อมแบบเปิดใครจะทำข่าวยังไงก็ได้เต็มที่นะครับเพราะว่านัดแรกเนี่ยตัวมันยังไม่พร้อมแต่ตอนนี้เนี่ยอัปเดตนะมากันเกือบจะครบแล้วขาดแค่ห้ารายนะครับทุกคนนะไม่ได้เยอะอะไรนะอิชิเขาก็บอกว่าตอนนี้นักเตะจะครบแล้วนะครับขาดเพียงไม่กี่รายก็ไม่ได้มีปัญหาแล้วก็ได้ซ้อมขึ้นเกมไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะตอนแรกมาเนี่ยเก้าคนแล้วก็เสริมสองเป็นสิบเอ็ดนะครับแล้วก็มารวมๆกันตอนนี้มาจากแบงคอกแล้วด้วยนะครับนักเตะจากแบงคอกปฏิวัติคำไหมกฤษดานนทรัตน์วีระเทพป้อมพันธ์นะแล้วการท่าเรือธีรศักดิ์เผยพิมายวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญพีรดลฉ่ำรัศมีเฉลิมศักดิ์อักขีสุพนันบุรีรัตน์ก็มาสมทบเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับถือว่ามีความพร้อมจัดตัวได้หลากหลายอยู่นะครับเกมแรกเจอติมอร์ส่วน line up ในการจัดตัวจริงนะครับของมาซาทาดะอิชิอิเนี่ยเกมนี้ต้องบอกว่ายึดโยงผู้เล่นในตัวที่มาฝึกซ้อมก่อนนะครับก็คาดว่าน่าจะไม่หนีจากนี้เยอะนะครับส่วนตะแลบแก๊ปเนี่ยเดี๋ยวรอกันอีกรอบนะครับก็ต้องดูทีท่าก่อนนะว่าเจอติมอร์เนี่ยจะใส่ถล่มขนาดไหนนะแต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยถ้าดูเนี่ยนะครับทีมชาติไทยน่าจะเปิดก่อนในช่วงแรกแล้วก็เก็บตัวในช่วงครึ่งหลังมากกว่านะครับก็จะเปลี่ยนตัวสำรองลงไปยืดเส้นยืดสายนะครับก็ตีก่อนเลยนะครับไม่ใช่ว่ารอไปรอมาแล้วค่อยมาตีเกมมันจะอึดอัดนะครับแล้วมันก็จะส่งผลต่อความมั่นใจของนักเตะด้วยเพราะฉะนั้นคิดว่าอิชิอิเนี่ยเขาก็มีแนวโน้มมีเวลาพอสมควรในการที่จะ ปรับนักเตะนะครับให้เข้ากับแท็กติกที่เขากำลังจะใช้ได้ในเกมแรกอะอย่างผู้รักษาประตูเนี่ยปฏิวัติคำไหมน่าจะได้ลงเลยนะเพราะว่ามันไม่ได้มีผลอะไรนะครับเข้าสู่แคมป์นะครับแล้วก็มาฝึกซ้อมสภาพร่างกายก็ได้อยู่แล้วนะครับก็คาดว่าน่าจะเป็นปฏิวัตินะครับหรือถ้าหากว่าดูแล้วมุมมองเนี่ยกรกฎมาตั้งนานแล้วลงสักเกมแรกก็น่าจะดีมันก็สามารถเป็นไปได้นั่นเองนะแต่แนวรับเนี่ยน่าจะใช้ทิตาธรทางด้านซ้ายแหละครับตอนนี้ต้องยืนเลยยาวๆนะครับในทัวร์นาเมนต์นี้ถ้าทำผลงานได้ดีนั่นหมายความว่าต่อไปเขาก็จะมาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ตรงนี้แหละทิตาธรส่วนทางด้านขวาเนี่ยหนีไม่พ้นจริงๆนิโคลัสมิเคลสันครับก็จะได้รับโอกาสลงสนามก่อนแต่หากว่าอิชิอิมองว่าไม่เป็นไรเกมแรกเนี่ยลุยเลยเบเรตฟอร์ดนะครับก็เป็นไปได้แต่ผมคิดว่าน่าจะเอาตัวหลักก่อนไงนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยเบเรตฟอร์ดก็ค่อยลงไปก็ได้ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับสี่สิบห้านาทีก็สลับกันเพราะว่านิโคลัสเนี่ยมาตั้งแต่ต้นมันก็ไม่แปลกที่เขาจะเริ่มออกสตาร์ททันทีเลยนั่นเองนะครับขณะที่คู่เซนเตอร์แบ็คครับคงจะเป็นการจับคู่ของสลิงคานแล้วก็พรรษานั่นเองที่มาก่อนหน้านี้พอสมควรนะครับทั้งคู่เนี่ยก็น่าจะเป็นการประสานงานที่ค่อนข้างลงตัวคนหนึ่งคุมเชิงคนหนึ่งบู๊บุญนะฮะน่าจะไม่มีปัญหาเผลอๆนี่อาจจะไม่โดน test เลยด้วยซ้ำไปนั่นเองนะครับแต่ก็จะประมาททางติมอร์ไม่ได้นะนักเตะโอนสัญชาติมาเยอะนะตัวผู้เล่นดูชื่อชั้นแล้วนี่โอ้ชื่อโหดๆเยอะขณะที่แผงมิดฟิลด์เนี่ยน่าจะใช้แบบเต็มสูบเลยนะครับวีระเทพอัครพงษ์แล้วก็เบนจามินเจมส์เดวิสซึ่งแน่นอนล่ะครับหน้าที่จะมีตัวแกนนะครับที่อิชิอิเนี่ยเขาไว้ใจในแผงมิดฟิลด์นะครับนั่นก็คือวีระเทพนั่นแหละส่วนอัครพงษ์ดูแล้วเป็นคนขยันมี passion นะครับมุ่งมั่นเต็มร้อยซึ่งนักเตะแบบนี้เนี่ยเราก็เห็นมาแล้วนะครับว่าอิชิอิมักจะให้โอกาสซึ่งอัครพงษ์เนี่ยก็มีโอกาสนะมากกว่าวิลเลียมไวเดอร์เชอร์อีกนะครับและครั้งนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสของเขาก่อนนั่นเองขณะที่ตัวรุกเนี่ยจะไปใช้นักเตะจากท่าเรือเลยวรชิตหรือพีรดลเลยก็คงจะไม่ใช่เวลาเพราะว่าเพิ่งมาเองสมทบพร้อมกันเนี่ยนะฮะจากการเดินทางไปถึงที่เวียดนามตรงนี้คิดว่าน่าจะเป็นเบนจามินเจมส์เดวิสได้ปั้นเกมไปก่อนนะครับแล้วก็เป็นตำแหน่งที่เขาเล่นอยู่แล้วนะฮะในแผงมิดฟิลด์ตัวรุกหรือว่าอยู่ตรงกลางเซนเตอร์มิดฟิลด์เนี่ยเล่นได้หมดนะครับซ้ายขวาครับเป็นอนันต์ยอดสังวานและขวาเป็นสุพนัทเหมือนตานะครับตรงนี้จะได้ลงทำการวาดลวดลายโชว์ทักษะแล้วครับเพราะว่ากองหน้าก็มีแล้วพาทิกกูสตาฟสันนะครับแล้วครึ่งหลังเนี่ยอาจจะเป็นธีรศักดิ์เผยพิมายก็ยังได้อันนี้คือสามารถเปลี่ยนแปลงหมุนเวียนได้ทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่านี่คือชุดแบบจัดเต็มไปก่อนเจอติมอร์ก็ติมอร์เดี๋ยวเรามีเวลาพักนะครับแล้วครึ่งหลังก็ค่อยเปลี่ยนแล้วก็ได้พักอีกหลายวันนะครับก่อนที่จะเจอเกมกับมาเลเซียนั่นเองนะครับส่วน FIFA World Ranking เนี่ยทีมชาติไทยของเราเนี่ยอันดับอยู่ที่ เก้ ก้าสิบเจ็ด นะครับ แต่ว่าถ้าดูแล้วเนี่ย ถ้าแข่งจนครบทุกนัดเลยเนี่ยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลสถิติฟุตบอลทีมชาติไทยด้วยนะครับ เขาก็ทำมานะ แต่ผมก็คำนวณแล้วแหละนะ ทุกนัดที่ชนะมาในรอบแรกเนี่ยบวกห้ากว่าๆแต่ว่าถ้าเอารอบรองถ้าจินตนาการว่าเจออินโดกับเวียดนามในรอบชิงด้วยเนี่ยนะครับ ก็จะบวกไปเรื่อยๆอะครับ สุดท้ายมันได้ประมาณ สิบสาม แต้มนิดๆเลยนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่ามีพลาดบ้างก็ลบไปนะ เสมอนี่ลบหนึ่งลบหนึ่งลบหนึ่งอะไรอย่างนี้เลยนะ แต่ถ้าแพ้มีลบสามกับลบสี่นะฮะ โอ้โห บอกได้เลยว่าเหนื่อยครับ เหนื่อยนะ ทำดีก็เสมอตัวนะครับ แต่ถ้าผิดพลาดมานัดเดียวลบโคตรเยอะ อ่ะ นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวล ถ้าหากว่าชื่นชอบ อย่าลืมติดตามกันได้นะครับ โดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหว วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ